สวัสดีครับนานา FC ทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพานานา FC ทุกท่านนะครับมาดูแลเครื่องยนต์ ISUZU ที่เป็นยูโร 4 นะครับ สำหรับเครื่องยนต์ที่ไม่ได้อุด EGR มาตั้งแต่ป้ายแดงนะครับก็ นานาตามผมไปได้เลยนะครับในส่วนของวันนี้นะครับผมก็จะทำการอุด EGR นะครับในเจ้ามูเอ็กนะครับหรือว่าเจ้าอ้วนดำสุดหล่อนะครับเพราะว่าเจ้าอ้วนดำสุดหล่อได้หมดสัญญากับ ผู้สนับสนุนเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะปรับโหมด นะครับของเครื่องยนต์รถคันนี้ให้เป็นไปตาม แนวทางของผมนะครับซึ่งในขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะทำการอุด EGR ก่อนนะครับซึ่งการอุด EGR ในครั้งนี้นะครับจะเป็นการอุดแบบคงสภาพนะครับ ผมจะใช้แผ่นบางในการอุดนะครับแผ่นบางก็คือแผ่นสแตนเลสหนา 1.5 มิลนะครับอุดทั้งสองฝั่งนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ยูโร 4 นะครับจำเป็นจะต้องมีสายหล่อ Air 4 ด้วยเนาะนะครับไม่เช่นนั้นไฟรูปเครื่องจะโชว์นะครับประมาณนี้ ในส่วนของวันนี้นะครับผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดในขั้นตอนของการอุดเนาะนะครับแต่ขอลงรายละเอียดใน ตัวอะไหล่ที่ใช้อุด ดีกว่านะครับเพราะว่า ขั้นตอนการอุดEGR ในเครื่องยนต์ยูโร 4 เนี่ยนะครับผมได้ทำไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแบบละเอียดเลยนะครับนานา FC ลองเลื่อนดูด้านล่างเนาะนะครับแต่ในวันนี้นะครับผมขออนุญาตลงรายละเอียดใน ตัวอะไหล่นะครับหรือว่า ตัวอะไหล่ที่เราถอดออกมานะครับว่าเราจะทำอะไรกับเขาบ้างนะครับก่อนที่จะประกอบกับเข้าไปที่เดิมนะครับโอเคเดี๋ยวนานาตามผมไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับนานะก็จะพานานะมาอุด EGR ในฝั่งต้นทางกันก่อนนะครับฝั่งนี้เราเรียกว่าฝั่งเทอร์โบนะครับหรือจะเรียกว่าฝั่ง EGR COOLER ก็ได้นะครับแต่แท้ที่จริงแล้วนี่ก็คือฝั่งต้นทางของไอเสียในระบบ EGR นะครับ ไอเสียเขาจะออกจากเขาควายครับนี่ มันก็คล้ายๆ header นั่นแหละนะครับเนี่ยเขาควายนะครับที่รับไอเสียออกมาจากลูกสูบทั้งหมด4สูบนะครับแล้วเขาก็จะมีท่อบริเวณนี้นะครับเพื่อส่งไอเสียนะครับขึ้นไปที่ตัว EGR COOLER ก็คือตัวนี้ นะครับ การอุดนะครับเราจะใช้แผ่นบางนะครับก็คือแผ่นนี้ เนี่ยครับนั่นนะเห็นไหมเอ่ยนะครับเราจะใช้แผ่นบางตัวนี้นะครับในการอุดนะครับ วางลงไปเลยนะครับแต่ก่อนจะวางนะครับทุกครั้งที่เราถอดนะครับถอดอะไหล่ที่มีประเกนอยู่เนี่ยออกเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนประเกนใหม่ด้วยนะครับ นี่ก็คือประเกนใหม่นะครับในส่วนของต้นทางนะครับ ประมาณนี้ นะครับวางประเกนลงไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยวางแผ่นอุดตามลงไปนะครับฝั่งนี้นะครับไม่ใช้กาวประเกนนะครับเราจะใช้แค่ประเกนเหล็ก นะครับเท่านั้น แล้วก็จะมีประเกนอีกตัวหนึ่งนะครับอยู่ตรงบริเวณนี้ นะครับก็คือตัวนี้ นะครับ สรุปเลยฝั่งนี้นะครับเราจะต้องเปลี่ยนประเกนทั้งหมด2ตัวนะครับในกรณีที่อุดแบบใช้แผ่นอุดสแตนเลสแบบบาง นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับติดตั้งอะไหล่ทั้งหมดกลับไปก่อนนะครับ สำหรับน้าๆนะครับที่มีเวลานะครับก็ผมก็อยากให้น้าๆนะครับ ก่อนที่จะประกอบอะไหล่กลับคืนเข้าไปนะครับก็คือคอท่อ EGR COOLER ตัวนี้นะครับน้าๆควรจะ ทำความสะอาดคราบเขม่าไอเสียที่อยู่ด้านในท่อนะครับออกให้หมดเสียก่อนนะครับลักษณะนี้ นะครับ ก็ในส่วนของวิธีการทำความสะอาดคราบเขม่าไอเสียที่อยู่ในท่อนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแยกคลิปออกไปเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวนาๆรอติดตามได้เลยนะครับประมาณนี้โอเคนะครับนาๆก็ประกอบอะไรที่เราถอดออกมานะครับแล้วก็แผ่นอุดแล้วก็ประเกนใหม่นะครับกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนานาทุกท่าน งานที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับสวยงาม นะครับสำหรับค่าขันนะครับ หากนานามีประจาปอนนะครับตั้งไว้ที่20 นิวตันเมตรนะครับนี่คือค่าขันแบบ safe เลยนะครับ แต่หากนานาดูเกลียวของเขาแล้วว่าเกลียวเขาเนี่ยสุ่มเสี่ยงที่จะล้มนะครับให้นานาลดไปที่18 นิวตันเมตรนะครับแต่ว่า18 นิวตันเมตรเนี่ยก็จะเสี่ยงที่จะ ประเกนรั่วได้นะครับอาจจำเป็นจะต้องใช้กาวประเกนร่วมด้วยเนาะนะครับถ้าลดค่าขันลงไปที่18 นิวตันเมตรนะครับ ในส่วนของค่าขันจริงๆตามคู่มือนะครับจะอยู่ที่25 นิวตันเมตรนะครับแต่ว่า รถที่ใช้งานมาสักระยะนะครับตัวเกลียวของเขาเนี่ยนะครับจะ เสื่อมสภาพลงไปเนาะนะครับจากความร้อนความเย็นอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยลดค่าขันมา safe ที่20 นิวตันเมตรนะครับโดยใช้ประจาปอนที่มีความละเอียดสูงก็คือตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ สำหรับฝั่งมอเตอร์ EGR นะครับก็คล้ายๆกับฝั่ง EGR COOLER เลยนะครับแต่ว่าฝั่งมอเตอร์ EGR นะครับหากนานาจะเอาชัวร์เลยนะครับนานาควรจะทากาวประเกนด้วยนะครับซึ่งกาวประเกนที่ผมแนะนำนะครับก็ควรจะเป็นกาวประเกนแท้ศูนย์นะครับจะเป็นรหัส 1207B นะครับเป็นของ 3 Bond นะครับสามารถเบิกได้ที่ศูนย์ของ ISUZU ได้เลยนะครับ แต่หากนะนะครับจะเอาตามผมนะครับซึ่งผมจะไม่ใช้กาวประเกนเนาะนะครับนะจำเป็นจะต้องทำความสะอาด ตัวบ่าของท่อร่วม ID นะครับที่ยึดระหว่างท่อร่วม ID กับมอเตอร์ EGR นะครับให้สะอาดเลยนะครับอย่างที่นานาได้เห็นอยู่นะครับ ต่อจากนั้นนะครับขั้นตอนก็คล้ายๆกับฝั่ง EGR COOLER เลยนะครับก็คือนานาจำเป็นจะต้องเปลี่ยนประเกนใหม่นะครับใส่เข้าไปก่อนนะครับต่อจากนั้นนานาค่อยใส่แผ่นอุดนะครับซึ่งเป็นแผ่นสแตนเลส แบบบางหนา 1.5 มิลนะครับใส่ทับแผ่นประเกนเข้าไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็ให้นานะนำมอเตอร์ EGR นะครับใส่ทับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ หากนานามีเวลานะครับนานาควรจะทำความสะอาด บริเวณวาล์วของมอเตอร์ EGR ด้วยนะครับ วาล์วของมอเตอร์ EGR นะครับหากเราไม่ได้อุดตั้งแต่ป้ายแดงเนาะนะครับ เขาจะสะสม เขม่าไอเสียไว้จำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งการอุด EGR ในรถเครื่องยนต์ที่เป็นยูโร4นะครับเราจำเป็นจะต้องใช้สายหล่อ Airflow นะครับและสายหล่อ Airflow นะครับจะมาหยุดการทำงานของมอเตอร์นะครับพอมอเตอร์ไม่ได้ทำงานนะครับตัววาล์วนะครับจะไม่ขยับ พอวาล์วไม่ขยับนะครับจะทำให้ เขม่าไอเสียเนี่ยนะครับจับตัวกันแข็งนะครับพอจับตัวกันแข็งจะทำให้วาล์วตายนะครับพอวาล์วตายนะครับมอเตอร์ EGR เนี่ยนะครับก็จะเสีย นะครับพอเสียขึ้นมาเนี่ยงานเข้าเลยครับ คืออะไหล่ตัวเนี้ย ผมว่าเป็นอะไหล่ที่แบบ ไม่จำเป็นต้องมี นะครับแต่ว่ามันต้องมีนะครับไม่มีไม่ได้ไม่มีไฟ รูปเครื่องจะโชว์ที่หน้าปัดนะครับ ก็อันนี้ฝากแจ้งเตือนนานาเอาไว้ด้วยเนาะนะครับหากมีเวลานะครับนานาก็ทำความสะอาดให้เขาสะอาดเลยนะครับส่วนวิธีการทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวนานารอชมได้เลยเนาะนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแยกคลิปออกไปเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนค่าขันนะครับนานาก็ ตั้งตามฝั่ง EGR COOLER ได้เลยเนาะนะครับที่ safe นะครับที่ 20 นิวตันเมตรนะครับทั้งตัวโบลต์แล้วก็ตัว nut เลยนะครับโบลต์ก็คือน็อตตัวผู้นะครับ nut ก็คือน็อตตัวเมียนะครับเขาจะมีน็อตตัวผู้อยู่2ตัวนะครับน็อตตัวเมียอยู่2ตัวนะครับประมาณนี้อ่ะโอเคครับผม ถัดไปนะครับนานาทุกท่านก็จะเป็นการทำความสะอาดปีกผีเสื้อนะครับตรงนี้ หากนานามีเวลานะครับควรจะถอดปีกผีเสื้อออกมาทำความสะอาดด้วยนะครับหลังจากที่นานาได้อุด EGR ไปแล้วนะครับเพราะว่าปีกผีเสื้อนะครับจะสกปรกจากคราบ เขม่าของไอเสียกับ ไอน้ำมันนะครับที่มาผสมรวมกันที่ท่อร่วมไอดีนะครับแล้วจะมีบางส่วนเนี่ยล้นขึ้นมาถึงปีกผีเสื้อนะครับเพราะฉะนั้นนานาควรจะถอดปีกผีเสื้อออกมาทำความสะอาดด้วยนะครับ นี่ก็คือปีกผีเสื้อนะครับที่ผมได้ ทำการทำความสะอาดไปแล้วนะครับก็จะใสๆประมาณนี้เนาะนะครับตัวนี้มีคลิปอยู่นะครับนานาเข้าไปชมได้เลยนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดนะครับนานาควรจะเปลี่ยนประเกนปีกผีเสื้อทุกครั้งนะครับที่นานาถอดปีกผีเสื้อออกนะครับแต่หากนานาไม่อยากเปลี่ยนนะครับก็ใช้กาวประเกน 1207B นะครับที่เหลือจากการทาที่ตัวมอเตอร์ EGR มาทาก็ได้นะครับหากนานาจะใช้ประเกนเก่าเนาะนะครับแต่ว่า ผมอยากให้นานาเบิกใหม่นะครับสำหรับในส่วนของประเกนที่เป็นเหล็กลักษณะนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนานาทุกท่านสำหรับการติดตั้ง เจ้าปีกผีเสื้อนะครับกลับเข้าไปที่เดิมนะครับก็ในส่วนของค่าขันนะครับผมก็จะตั้ง safe ไว้ที่10 นิวตันเมตรนะครับประมาณนี้เนาะนะครับ ในส่วนของขั้นตอนของการติดตั้งนะครับหรือว่าขั้นตอนของการประกอบปีกผีเสื้อนะครับผมมีคลิปอยู่แล้วเนาะนะครับนานาลองเข้าไปชมกันนะครับ เรียบร้อยนะครับนานาทุกท่านตอนนี้ผมก็ได้ ประกอบอะไหล่ที่ผมถอดออกมาทั้งหมดนะครับกลับเข้าที่เดิมเป็นที่เรียบร้อยนะครับถัดไปนะครับก็จะเป็นสายหลอก Airflow นะครับจำเป็นมากนะครับสำหรับเครื่องยนต์ ISUZU ที่เป็นยูโร 4จำเป็นจะต้องมีสายหลอก Airflow นะครับ สำหรับสายหลอก Airflow นะครับเป็นอะไหล่นะครับที่สำคัญและก็จำเป็นที่สุดเลยนะครับในส่วนของการอุด EGR ในเครื่องยนต์ ISUZU ที่เป็นยูโร 4นะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ ISUZU ที่เป็นยูโร 4เนี่ยนะครับจะไม่สามารถอุด EGR เฉยๆได้นะครับก็คืออุดแบบ ใช้แผ่นไม่ว่าจะเป็นแผ่นบางหรือแผ่นหนาเฉยๆได้นะครับเราจำเป็นจะต้องใช้สายหลอกนะครับเพื่อหลอกค่า เพื่อไม่ให้ตัวกล่องหลักเนี่ยนะครับตรวจจับเจอว่าเราได้ทำการอุด EGR นะครับไม่เช่นนั้นนะครับไฟรูปเครื่องจะโชว์ที่หน้าปัด นะครับตรงนี้สำคัญมากๆนะครับในส่วนของสายหลอก F4 นะครับนานาจำเป็นจะต้องหาค่านะครับที่ตรงรุ่นด้วยเนาะนะครับตรงรุ่นเครื่องยนต์นะครับ ว่า เครื่องยนต์ตรงนั้นควรจะใช้ค่าหลอกเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับแต่การหลอกก็คือการหลอกนะครับประมาณนั้นเนาะนะครับเป็นการหลอกค่า IAT นะครับก็คือหลอกค่าอุณหภูมินะครับณจุดๆหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้ ตัวกล่องหลักเนี่ยนะครับเปิดการทำงานของระบบ EGR ขึ้นมานั่นเองนะครับคือให้เขาอยู่ในอุณหภูมินี้ตลอดนะครับ โอเคนะครับในส่วนสายที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนะครับร้อยสายลงไปที่ด้านหลังบริเวณนี้นะครับผ่านมาตรงจุดนี้นะครับตัว กล่องสายหลอก Airflow ผมจะไว้บริเวณนี้นะครับซึ่งผมได้สร้างตัวยึดเอาไว้เนาะนะครับผมไม่อยากแปะไว้ในส่วนต่างๆของรถนะครับผมก็เลยสร้างตัวขายึดขึ้นมาพิเศษนะครับเอาไว้บริเวณนี้นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับนานาทุกท่านก็ ประมาณนี้เนาะนะครับในส่วนของอะไหล่ทั้งหมดนะครับที่ใช้ในการอุด EGR แบบคงสภาพเดิมนะครับหรือว่าการอุด EGR โดยไม่ถอดท่อ EGR COOLER นะครับอะไหล่ทั้งหมดก็อย่างที่นานาทุกท่านได้เห็นไปนะครับอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงกันดูหน่อยนะครับว่าหลังจากที่อุด EGR ไปแล้วนะครับเสียงเครื่องเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนานาทุกท่านเสียงเครื่องหลังจากที่ ผมได้ทำการอุด EGR เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็อย่างที่นานาทุกท่านได้ยินไปเลยนะครับเสียงเครื่องก็จะดังขึ้นนิดนึงนะครับเนื่องจากระบบ EGR ไม่ได้ทำงานเนาะนะครับตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็จะจุดระเบิดรุนแรงขึ้นนะครับ ก็ ขออนุญาตแจ้งเรื่องนึงไว้นะครับการอุด EGR นะครับ เป้าหมายสำคัญของเราที่อุด EGR เนี่ยนะครับคือเราต้องการให้เครื่องยนต์สะอาดนะครับก็คือไม่อยากให้ไอเสียเนี่ยหมุนวนไปใช้ใน การเผาไหม้ใหม่นะครับเท่านั้นนะครับไม่ได้หวังให้เครื่องยนต์เนี่ย แรงขึ้นนะครับจริงๆเขาก็ไม่ได้แรงขึ้นอะไรขนาดนั้นนะครับอาจจะมีแค่การ กระฉับกระเฉงขึ้นกระปี้กระเป๋าขึ้นเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นการอุด EGR นะครับเราคาดหวังแค่ว่าให้เครื่องยนต์ของเราเนี่ยสะอาดขึ้นเท่านั้นนะครับขออนุญาตแจ้งนานาทุกท่านไว้ด้วยเนาะนะครับ โอเคนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องขออนุญาต จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับนานา FC ของผมทุกท่านนะครับในส่วนของวันนี้ผมขออนุญาต จบไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ